นาเขาตัวจริงก็มูลค่าของของเพชรบรรณาก็รู้กันอยู่นะว่าจะมีราคาแพงขนาดไหนเนาะ เวลาไม้สวยขึ้นไป ราคาคู่ละสี่ร้อยหกสิบบาทนี่มันไม่แพงเลยเนาะ ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพชรบ้านนาครับผมมาแนะนำเพชรบ้านนาแล้วก็มาแนะนำการให้ปุ๋ยชวนชมสีด้วยชวนชม ดอกซ้อนดอกสี แล้วก็ มาดูเพชรบ้านนาต้นที่เพาะเมล็ดจากต้นแม่แล้วก็ต้นกิ่ง ชำด้วยครับผม ก็ขอบคุณคุณพี่ที่อยู่ทางแพร่ด้วยครับผมที่จังหวัดแพร่เนาะขอบคุณคุณลุงที่อยู่เชียงใหม่ด้วยครับผม ขอบคุณคุณป้าอยู่ลำปางด้วย พะเยาด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ คุณป้าที่อยู่ทางสุราษฎร์ด้วยแล้วก็ขอบคุณ คุณลุงที่อยู่ทาง ภูเก็ตด้วยขอบคุณคุณ คุณลุงอีกท่านเนาะก็อยู่ทางสมุทรปราการก็ขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณไปทางขอนแก่นทางอุดรทางอุบลราชธานีด้วยครับผม ทุกทุกที่ครับผมหนองคายหนองบัวลำพูด้วยสารคามด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูเพชรบ้านนา แล้วก็อันนี้คือชวนชม อันนี้คือไม่มีใบอย่างนี้คือผมให้ปุ๋ยเร่งดอกสูตรที่ผมปรุงขึ้นมาที่มีปุ๋ยถึงหกตัว วิธีทำแบบนี้เนาะอันนี้ไม้ต้นเล็กก็ไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าไม้จะดูโทรมๆได้เพราะว่าใบจะร่วงแต่อันนี้ผมจำเป็นต้องทำเพราะว่าผมต้องถ่ายงานผมไม่มีชวนชมที่ติดดอกในช่วงนี้ เพราะว่าหลังจากที่มีฝนพายุเข้ามาก็ทำให้ชวนชมเสียหายไปเยอะเลยครับผม แต่ไม่เป็นไรครับผมเสียหายเท่าไหร่ก็จะทำเพิ่มเท่านั้นครับผม ก็เรายังทำไหวครับผมก็ หากท่านไหนรับชวนชมไปแล้วมีการเน่าอะไรก็ทักทายเข้ามาครับผมจะได้ซ่อมเปลี่ยนคืนให้ครับผม ผมไม่กลัวหรอกกลัวแต่ท่านจะไม่ซื้อ <laughs> เรื่องซ่อมซ่อมแน่นอนครับผมซ่อมทุกท่านครับผมก็แต่จะช้าบ้างก็ไม่เป็นไรครับผมก็ขอโทษด้วยนี่พูดเองนะครับว่าไม่เป็นไร <laughs> ก็ขอบคุณคุณพี่ด้วยเนาะใจดีมากเลยเนาะ หลายท่านคุณพี่ก็ส่งข้อความวิดีโอต่างๆเข้ามาทักทายคุยด้วยก็ขอบคุณที่สุดครับผม หากไม่รับโทรศัพท์หลายท่านก็ขอโทษด้วยครับผมก็อย่ายุ่งๆเนาะก็ทำหลายอย่างวันนี้ก็จะเสียบไม้ด้วยผมเองก็มีงานอื่นทำด้วยเนาะก็ต้อง ดูแลครอบครัวด้วย อันนี้คือช่วงที่ที่ไม่ให้ปุ๋ยอันนี้ยังไม่ให้ปุ๋ยเร่งเร่งสูตรที่ผมปรุงขึ้นอันนี้ไม้ก็จะดูสมบูรณ์ใบสวยแต่ว่า ตัวไหนที่ผมให้ปุ๋ยก็ใบจะร่วงเพราะว่าผมต้องการจะเอาดอกเข้ามาเนาะจะดูดอกแล้วจะ ได้นำเสนอดอกไม้ด้วยว่าโดยใหม่ดอกจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้กลุ่มนี้ก็ขอบคุณมากที่สุดครับผมที่ทักทายเข้ามาเดี๋ยวจะส่งให้วันจันทร์ครับผมเนาะก็ขอบคุณที่สุดขอบคุณมากๆครับผม หากรับไปแล้วเนาะหากมีโขดเน่าตอเน่า อย่างนี้เนาะถ้ามีอาการเน่าอันนี้ผมแช่น้ำยาเร่งรากเออน้ำยาฆ่าเชื้อราไว้แล้วก็ จะส่งวันจันทร์ หากตอไหนเน่าก็ทักทายเข้ามาได้ครับผมไม่เป็นไรผมจะซ่อมทุกท่านครับผมก็ขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณที่ช่วยเหลือในทุกครั้งทุกโอกาสครับผม อันนี้ก็ปุ๋ยก็ยังมีจำหน่ายอยู่ครับผมอันนี้ปุ๋ยที่ปรุงขึ้น อันนี้เนาะหนึ่งกิโลแต่ตัวนี้ไม่ถึงกิโลอันนี้มาดูให้ดูตัวอย่าง ก็หนึ่งกิโล <coughs> ก็อันนี้คือเร่งดอกคือเราต้องการให้ให้มีดอก คือผมต้องการจะถ่ายดอกก็จมต้อง หลังจากพายุผ่านไปอีก ไม้ชุดที่ทำดอกไว้ก็เยอะอยู่ก็ อีกน่าจะสองอาทิตย์ดอกก็จะบานกัน กันเยอะอยู่เนาะ ก็ขอบคุณที่สุดครับผมที่เข้ามาทักทายเดี๋ยว พามาดูอันนี้ดอกแดง <laughs> มันไม่ร่วงสักทีนี่ อันนี้คือแดงหัสดีจะมีแดงหัสดีมีชมพูหัสดีก็มีไม้หลายตัวอยู่ครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณที่มาฟังผมบ่น <laughs> อันนี้เพชรบรรณาต้นนี้ <coughs> เป็นกิ่งเป็นกิ่งเป็นกิ่งชำ อันนี้ไม้ฟอร์มประมาณนี้เนาะก็ดูสวยแต่ว่ามีตำหนิ มีตำหนิเดี๋ยวให้ดูตำหนิ ตำหนิคือกิ่งตรงนี้จะตัดไปไปเสียบไอไปไปชำตรงนี้เนาะก็จะมีรอยแผลด้วย แต่ก็แผลแห้งสนิทหายดีครับผมหายดีทุกอย่าง อันนี้ก็จะจำหน่ายครับผมขอพูดเรื่องจำหน่ายเลยเนาะอันนี้คือราคาพร้อมส่ง <coughs> ขอขอโทษครับผม อันนี้ราคาพร้อมส่งอยู่ที่หนึ่งพันบาทครับต้นนี้เนาะหนึ่งพันบาท เป็นต้นใหญ่ก็หนึ่งพันบาทต้นนี้ โครงสร้างดีไม้สวย อันนี้เป็นเพชรบรรณาอันนี้ เคยพูดหลายครั้งอยู่เนาะในคลิปว่ากิ่งมาจากมาจากไหนเนาะว่าเป็นของแท้สายพันธุ์แท้ครับผมไม่ใช่ ไม่ใช่ของปลอมเนาะว่าเป็นต้นไม้แท้แหละ <laughs> ก็เพชรบรรณาของแท้ครับผม เป็นต้นที่มีราคาแพงด้วยเนาะกิ่งกิ่งต้นเอ้ยกิ่งกิ่งนี้ แล้วมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูต้นเล็กมาดู มาดูเพชรบรรณาจะเป็น ราคาที่ ที่ไม่แพงเท่าไหร่ อันนี้คือกิ่งชำเหมือนกัน ต้นเดียวกันหมด ตัดจากต้นแม่ต้นเดียวกันหมด อันนี้คือ อันนี้ อันนี้จะเป็น ไอ้เบอร์หนึ่งเนาะเบอร์หนึ่งเนี่ยเรียกว่าเบอร์หนึ่งก็แล้วกัน ก็ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ อันนี้เบอร์หนึ่ง ก็จะมีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองอันนี้จะดู ก็สูงๆหน่อยก็ไม้อาจจะไม่โตเท่าไหร่ อันนี้เบอร์สอง อันนี้พอประมาณนี้ อันนี้ใบไม่มีไม่มีหนอนเอาไปกิน แล้วก็จะมีเบอร์สาม ตัวนี้จะอยู่ที่หกร้อยบาท เป็นราคาพร้อมส่งครับผม อยู่ที่หกร้อยบาท เวลาส่งก็จะส่ง แบบเอาเอากระถางออกเนาะ เอาพลาสติกออกด้วยดินยังเหลือ ยังเหลือดิน ดินยังเหลือทั้งหมด แล้วก็ เอากระถางออก เพื่อป้องกันการกระแทก ก็เอากระถางออก แล้วก็ดินยังเหลือ ดินก็จะห่อห่อดินไปด้วย ก็จะอยู่ที่หกร้อยบาทสามต้นนี้ในราคาพร้อมส่งครับผม มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจะหกร้อยบาท แล้วก็จะมีโตขึ้นมา โตขึ้นมา อันนี้จะโตขึ้นมา อันนี้จะเป็นเบอร์สี่ เบอร์สี่ก็จะเจ็ดร้อยบาทครับผม เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หก อันนี้ อันนี้ตัวนี้เบอร์ห้า จะดูยากหน่อยเนาะ เพราะถ่ายคืน จะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ อันนี้เบอร์เบอร์ห้าแล้วก็เบอร์หก อันนี้ดูกิ่งเยอะ อันนี้ดูสวย ฟอร์มสวย อันนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยบาท สี่ห้าหก จะเจ็ดร้อยบาทครับผมหนึ่ง ถึงหนึ่งสองสามจะที่หกร้อยบาทราคาพร้อมส่ง ก็มี เรียกว่าคุณพ่อเนาะทักทายสนเรือเข้ามา สนเรือก็ประมาณนี้ อันนี้คือ อันนี้ทำบางส่วน ตอนนี้มาขายของอย่างเดียว <laughs> อันนี้ทำบางส่วนครับผมนี่ อันนี้นะเรารับไปแล้วไปทำไปสร้างงาน อันนี้จะเป็นบางส่วนนี้ทำเป็นทรงตกกระถาง จะทำเป็น ตกกระถางบัณฑิตหรือว่า แล้วแต่เราชอบเนาะอันนี้ก็จะขาย อันนี้ยกกระถางมาเลย อันนี้ ใส่ทั้งกระทั้งไอ้ทั้งกระถางเลยลุงกอง อันนี้จะอยู่ที่สี่ร้อยอันนี้อยู่ที่สี่ร้อยผมสี่ร้อยราคาพร้อมส่ง ตัวนี้จะโต โตแล้วก็ยาว ยืดยาว อันนี้จะห้าร้อยครับผมห้าร้อยราคาพร้อมส่ง หากท่านไหนสนใจในการเพาะชำสวนสวนเลื้อยก็ทักทายได้ครับผมก็จะบอกทุกอย่างครับผมวิธีการเพาะชำสวนเลื้อย แล้วก็ติดแน่นอนถ้าไม่ติดด่าด่า <laughs> อันนี้ต้นที่ผมให้ปุ๋ยเร่งดอกไปวันนั้น อาจจะดูไม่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 ชัดเนาะ ดอกเริ่มมากัน อันนี้ปุ๋ยตัวเองที่ที่ปรุงขึ้นมา เดี๋ยวมาดูต้นเล็กกันจะนานไปแล้ว อันนี้อันนี้ขอแนะนำเบอร์สี่ก่อน อันนี้เบอร์สี่ อันนี้เรียกว่าเบอร์สี่เนาะผมจะเขียนเบอร์ไว้เบอร์สี่เนี่ย อันนี้จะดูดูโต ดูโตหน่อย อันนี้ก็ฟอร์มสวยดูโต เบอร์สี่จะโตกว่าเพื่อน อันนี้ก็โตแต่ว่ากิ่งไม่ อันนี้กิ่งยังไม่ออกยังไม่เห็นกิ่ง แต่ว่าจะมีตาเยอะมาก ตากิ่งแต่ว่ายังยังไม่โผล่เลยกิ่งยังไม่โผล่แต่ว่า ถ้าเราเลี้ยงไปก็ ก็น่าจะมีตากิ่งออกแน่นอนเพราะว่า มีตากิ่งแล้วต้องมีมีมีกิ่งออกแน่นอนเนาะแต่ว่ายังยังไม่โผล่ อันนี้ก็ขนาดโต อันนี้ขนาดโต คู่นี้โตกว่าเพื่อน คู่นี้ แต่ว่าถ้าแบบเล็กหน่อยที่กิ่งเยอะๆหน่อย อันนี้ก็เป็นเบอร์เบอร์หนึ่ง อันนี้เบอร์หนึ่ง อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ไม่ใช่ไม้จะโตมากมายอะไรเบอร์หนึ่ง อันนี้จะเป็นเบอร์เบอร์สองเบอร์สองที่จะสวย อันนี้ฟอร์ม อันนี้จะเป็นฟอร์มระฆังดูเป็นฟอร์มระฆังแต่ว่าไม้ยังไม่ออกฟอร์มเต็มที่ ส่วนตัวนี้จะเป็นเป็นฉัตร เป็นทรงฉัตรเนาะแต่ว่าไม้ยัง ไม้เท่ากัน อันนี้ไม้สมบูรณ์ อันนี้จะมาเล็กมาหน่อยเบอร์แปดจะเล็กหน่อยเล็กกว่าเพื่อนหน่อย แต่ก็ดูสวยฟอร์มฟอร์มสวย อันนี้คือไม้ยังไม่โตเต็มที่ เราไปเลี้ยงแล้วเขาโตแล้วจะสวย อันนี้ฟอร์มสวย ทั้งหมดจะอยู่ที่คู่ละสี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบบาทพร้อมราคาส่ง อันนี้เบอร์สามครับผม อันนี้ก็ ก็จะมีต้นที่โตขึ้นมาหน่อยแล้วก็ต้นที่ที่ดูเล็กลงนิดนึง เพื่อว่าให้สมดุลกัน ก็ประมาณนี้ครับผมเป็นเพชรบ้านนาของแท้ครับผมดูใบได้เนาะใบ นี่คือเอกลักษณ์ของเพชรบ้านนาใบดูยาวๆเรียวๆมันๆอันนี้เป็นต้นที่เกิดจากต้นแม่ทั้งนั้นครับผม แล้วก็มาดูคู่คู่นี้ อันนี้เบอร์เก้าเลย สวย อันนี้เบอร์เก้าสวย สมบูรณ์มากๆเลยเบอร์เก้าเลยทั้งทั้งคู่เลยนี่ สวยทั้งคู่ ไม้จะขายเป็นคู่ครับผมเนาะเป็นคู่เพราะถึงจะคุ้มค่าส่ง อันนี้เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดก็จะสวยครับผมหากสนใจเบอร์ไหนเป็นพิเศษก็ทักทายเข้ามาครับผม ก็จะลงเบอร์ไว้ให้เนาะเบอร์ก็ ไอ ดี ไลน์ผมก็เบอร์ผมนั่นแหละ อันนี้เบอร์หกครับผม จะอยู่ที่คู่ละสี่ร้อยหกสิบบาททั้งหมดครับผม ทั้งหมดมีอยู่เก้าคู่ครับผม หากท่านไหนสนใจก็ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้าเนาะที่ที่ อยากได้ไปเลี้ยง เพชรบรรณาจะเป็นไม้อมตะครับผมเป็นไม้อมตะ เพชรบรรณามีบางท่านถามมาว่า กี่เดือนกี่ปีออกดอกเพชรบรรณาจริงหกเดือนก็ติดช่อดอกแล้วครับผมหกเดือนติดช่อดอกแล้ว หกเดือนจะมีช่อดอกแต่ไม้เราจะสมบูรณ์แบบเต็มที่ก็คือสามปีครับผม สามปีไม้จะเริ่มสมบูรณ์เต็มที่มีกิ่งมีก้านมีสาขามีฟอร์มให้ดูแบบเต็มที่ เราก็จะรู้ว่าไม้เราจะไปทิศทางไหนในสามปีก็รู้ผล แต่จริงๆกับสองปีก็รู้แล้วแต่ว่าเต็มที่คือสามปีขึ้นไป เพชรบรรณายิ่งอยู่นานก็ยิ่งสวยนาน เป็นไม้อมตะอยู่แล้วครับผมเนาะถ้าอยู่หลักสิบปียี่สิบปีไม่ต้องพูดถึงความสวย ความอลังการเนาะว่า ความยิ่งใหญ่ความสวยแหละอาจารย์จะพูดไม่ถูกไม่ชัดเด้อ <laughs> จะบอกว่าชัดเด้อคุณพี่ <laughs> บางครั้งก็ขอโทษด้วยเด้อครับผมเนาะ ทางโทรศัพท์ไม่ให้รับก็ขอโทษด้วยครับผมก็ยุ่งวุ่นวายอยู่เนาะวันนี้ก็ ก็ทำงานหลายหลายหน้าด้วยเนาะก็ต้องดูแลครอบครัวพ่อแม่ด้วยก็หลายอย่างด้วยขอโทษด้วยครับผมหาก บกพร่องในการรับโทรศัพท์ ก็ที่ท่านโทรมาก็เป็นผลประโยชน์กับผมทุกอย่างครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซื้อไม้เรื่องการแนะนำสิ่งดีๆให้ก็ขอบคุณมากๆที่สุดครับผม ขอบคุณวิดีโอสวยๆขอบคุณ มุกตลกขบขำด้วยนะผมนอนดึกๆดื่นๆมีคุณลุงใจดีส่งมาให้ดูด้วย ก็ขอบคุณที่สุดครับผมทำให้หายง่วงนอนได้ทำให้ มีกำลังใจในการทำงานเนาะได้ยิ้มกับเขาบ้าง <laughs> ฟันล้อฟันล้อยังอยากจะยิ้มอีก <laughs> เดี๋ยวก็จะมีคนพี่มาแซว มีมีคนพี่ ทักเข้ามาอยู่ไม่หาคนมาช่วยไม่หาแฟน <laughs> ไม่โอ้หาแฟนไม่ไม่มีแฟนครับผมไม่มีแฟนหาแฟนไม่ได้เนาะก็มีแค่ เคยพูดนะว่ามีมีคนรักมีคนที่ที่รักนะผมก็มีมีคนที่ผมรักแต่ว่าไม่ใช่คนแต่ว่าเขาไม่ได้รักผมเด้อ อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆเดี๋ยวจะว่าโอ้ยบ่มี ปัญญาหาแฟนติกับบ่มีปัญญาเนาะครับเนาะไม่มีปัญญาเนาะ เราก็แค่รักแค่ชอบเขาครับผมเราก็ อยู่ในจุดของเราเนาะเรารู้ว่าเราเราแค่นี้เราก็หน้าที่การงานก็แค่นี้ครับผมไม่ต้องไปเราไม่มีมี เราไม่ไปฝันใฝ่ขนาดนั้นเนาะที่จะไปฝันใฝ่ว่าเราจะต้องมีเมียมีอะไรมีครอบครัวมีอะไรเรา เราก็อยู่แค่นี้เราก็หน้าที่การงานเราก็แค่นี้ครับผมก็อยู่กับ ทุกท่านคุณป้าคุณลุงคุณน้าก็ผมก็มีความสุขแล้วครับผม ผมเองก็แค่เราก็อยากแค่แค่บางครั้งก็อยาก เห็นคนที่เรารักเนาะบางครั้งก็วันละนิดหนึ่งก็ยังดีวันละ แวบๆก็ยังดีครับผมเรา ได้เห็นก็ไม่ได้พูดไม่ได้พูดคุยแค่ได้เห็นก็โอเคแล้วมีความสุขแล้วเนาะเห็นว่าเธอมีความสุขเราก็โอเค happy แล้วครับผม ก็คิดก็แค่แค่นี้ครับผมเราก็ต้องการแค่นี้ เดี๋ยวจะมีคนพี่ถามว่า ไปชอบสาวที่ไหนอีกเนาะก็ ก็แค่นั้นครับผมเนาะเรื่องเรื่องความรักก็จะมาตอบ ตอบอย่างนี้ตอบกันอย่างนี้เลยแหละ <laughs> ถามอะไรมาผมตอบหมดแหละผมผมเป็นคนที่ไม่ เก็บความรู้สึกไม่เป็นครับผมเก็บความรู้สึกไว้ไม่เป็นเนาะก็มีอะไรก็พูดพูดไป ก็ประมาณนั้นครับผมเราก็เองก็โอเคเรารู้ตัวเองนะว่าเราแค่ไหน เราไม่เหมาะสมกับใครทั้งนั้นครับผมผมเองก็เป็นคนแค่นี้เนาะเราก็ไม่มีปัญญาที่จะไป ไปทำให้ใครไม่รักไม่ชอบได้หรอกเราก็ งานการแค่นี้เนาะเราก็ทำงานของเราไป ก็ขอบคุณที่สุดผมที่เข้ามาทักทายขอบคุณคุณป้าคุณลุงด้วยนะครับผมให้ดูไม้ไปเรื่อยเนาะว่า จะชอบคู่ไหนเนาะอันนี้คู่แปด อันนี้คู่ที่สามคู่สามก็จะสวยครับผม ก็จริงไม้ก็จะสวยทุกคู่ คือจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะพี่บรรณาเราไปเลี้ยงเราก็ไป คือไม้ยังไม่โตก็เราจะฟันธงไม่ได้ว่าจะไปในทิศทางไหนก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ เวลาเพชรบรรณาเขาตัวจริงก็มูลค่าของของเพชรบรรณาก็รู้กันอยู่นะว่าจะมีราคาแพงขนาดไหนเนาะเวลาไม้สวยขึ้นไป ราคาคู่ละสี่ร้อยสิบบาทนี่มันไม่แพงเลยเนาะบอกตรงว่าไม่แพงเลย แต่ว่าถ้าเอาไว้อาทิตย์หน้า ถ้าผมขายในอาทิตย์หน้าก็จะอยู่ที่คู่ละห้าร้อยแล้ว แต่ว่าไม่มีเงิน <laughs> เลยรีบขายหน่อย ก็รีบขายหน่อยครับผมรีบมาขายหน่อยก็ พอดีมีบุญกฐินที่บ้านด้วย <laughs> บุญกฐินสามัคคีก็ต้องหาตังค์หน่อยช่วงนี้ ก็ขอบคุณที่สุดครับผมที่ทักทายเข้ามาขอบคุณที่อยากจะช่วยเหลือนะขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือทุกครั้ง ขอบคุณที่ให้ผมอยู่ด้วย ขอบคุณที่ให้ผมเป็นคนในครอบครัว ขอบคุณคุณพี่คุณพี่ คุณพี่สาวพี่ชายด้วยครับผมน้องสาว น้องสาวน้องชายด้วยคุณป้าคุณลุงด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผม หากไม้สีเนาะรับไปแล้วเนาะอันนี้จะมีขาว เป็นเป็นสีขาวขาวพวงร้อยแล้วก็มีเหลืองมังกรทองมี ม่วงมีแดงครับผมมีอยู่สี่ตัว ก็ อันนี้จะอยู่ที่สามต้นสี่ร้อยเป็นราคาพร้อมส่ง แต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวครับผมนะเป็นราคาพร้อมส่งเป็นราคาพร้อมส่ง โอ้จะบอกเร็วไปไหมครับผมพิษเลยไหมเห็นว่ามันเพี้ยนเพี้ยนเนี่ย จะเป็นราคาพร้อมส่ง แต่ว่าถ้ารับไปแล้วเน่า ก็ทักทายเข้ามาครับผม ผมจะซ่อมอยู่แล้วก็ซ่อมทุกท่านครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมซ่อมแน่นอนครับผมเอาไปอีกเน่าอีกก็ซ่อมอีกครับผมซ่อมไปเรื่อยซ่อมเป็นปีก็ยังไหวครับผม ไม้ทำตอนนั้นถือพายุฝนหนักไปเลย ก็เสียหายเยอะ ผมก็เกรงๆอยู่เนาะส่งไปจะเน่าไหมเนาะก็เน่าจริงเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรเน่าก็ซ่อมใหม่ครับผมไม่เป็นไรเน่าก็ไม่เป็นไร เราไม่ต้องคิดเรื่องนั้น ไม่ต้องมาคิดเรื่อง ได้ไม่ได้ผลกำไรไม่ต้องมาคิดกัน เราคิดว่ามีความสุขร่วมกันก็โอเคแล้วครับผม ได้ไม่กี่บาทก็ช่าง ขณะผมขายของ แต่ก่อนทำไปซื้อต้นต้นไอ เนี่ย ต้นเขามาแบบนี้นี่ เป็นต้นที่เขาเลี้ยงไว้นี่ ซื้อมาต้นละ สี่สิบห้าสิบหกสิบบาทเอามาเสียบแล้วให้ปุ๋ยให้อะไรขายเหลือกำไรต้นละสิบบาทก็ยังทำเลย ได้วันละยี่สิบผมยังยังทำเลย ไม่ต้องกลัวครับผมไม่ต้องกลัวสู้ตายแล้ว ไม้เน่าร้อยต้นก็จะทำเพิ่มร้อยต้นเหมือนเหมือนเดิมครับผมไม่มีปัญหาเนาะ ก็ขอบคุณที่สุดครับผมที่มาฟังผมบ่น <laughs> ขอบคุณมากที่สุดครับผมที่เข้ามาช่วยเหลือ ขอบคุณทุกโอกาสครับผมทุกโอกาส ขอบคุณคุณพี่ด้วยคุณพี่ทางอยู่สมุทรปราการผมยังไม่ได้ ทักทายสักครั้งเลย <laughs> คุณพี่น่าจะโกรธโมโหผมแล้วมั้ง ก็ไม่มีเวลาว่างจริงๆครับผมก็ ก็ขนาดรับโทรศัพท์ยังไม่มีเวลาเนาะคืนนี้จะไปตอบในช่องด้วยครับผมก็ยังไม่ตอบในช่องขอบคุณครับผมที่คอมเมนต์มาในช่องก็ขอบคุณที่สุดนะครับผม เดี๋ยวคืนนี้ผมจะเข้าไปตอบในช่องด้วย แล้วคนคนพี่ชายจะถามเรื่องเรื่องผู้สาวอีกไหม <laughs> เรื่องผู้สาวเจ็บไหมเนาะ ก็ไม่อยากพูดหรอกจริงๆก็ไม่อยากพูดออกอากาศเท่าไหร่แต่ว่าถามมาผมก็ตอบไปนะเพราะผมไม่มีเวลาที่จะตอบในในรายส่วนตัวด้วย ผมเองก็บอกตรงผมเองก็มีหน้าที่แค่ชอบแค่ชอบชอบจริงรักจริงครับผมรักจริง รักจากหัวใจ แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะ ไปจีบ เรารักได้แต่เราจีบไม่ได้ครับผมแค่ได้รักก็พอแค่ได้เห็นเขามีความสุขเราก็โอเคแล้วครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่ทักทายเข้ามาขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณ ทุกเรื่องราวที่หยิบยื่นให้ครับผมขอบคุณที่สุดครับผม แล้วคืนนี้ไปคุยกันในจะไปตอบเนาะในในช่องตอบคอมเมนต์หาขั้นไหนก็คอมเมนต์บ้า มาแค่ไปตอบ ก็ทางไลน์ก็ เข้ามาไว้ครับผมจะเข้าไปดูด้วยครับผม ครับผมคลิปนี้เอาผมลืมบอกวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันวันเสาร์ วันเสาร์วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้า เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมจะลงลงในปกลงในปกคลิปเนาะว่าวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับผม ก็ขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณแล้วก็ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ